สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit Season 4 ครับตอนนี้เราว่าด้วยเรื่องของการทำบัญชีเหมือนเดิมครับแต่เป็นคำถามที่หลายคนถามมาบอกว่าเจ้าของธุรกิจ ทำบัญชีเองได้ไหมทำแบบไหนหรือเปล่าถ้าใครฟังตอนที่แล้วน่าจะพอคุ้นๆว่ามันต้องมีนักบัญชีแต่ตอนนี้เราจะมาขยายความเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับว่าถ้าเราเป็นเจ้าของธุรกิจอยากทำบัญชีเองแล้วเอาจริงๆต้องบอกแบบนี้นุช
อืม
เจ้าของธุรกิจบางคนน่ะก็ไม่รู้ว่านักบัญชีทำถูกหรือเปล่า
อืม
ถ้าเราไม่เข้าใจบัญชีเราจะเช็คเขาได้ยังไงด้วยอันนี้คือประเด็นแฝงอยู่ในตอนนี้เลยครับ
ค่ะ
อ่ะ
จริงๆ คือถ้าตามกฎหมายแล้วเนาะคือคนที่จะทำบัญชีได้เนี่ยเขาก็ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเป็นลูกจ้างเท่านั้น
อืม ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็สามารถทำบัญชีได้ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่าจะต้องจบบัญชีจบการศึกษา
อ่ะ
ทางด้านบัญชีโดยตรงแล้วก็ไปขึ้นทะเบียนกับทางกรมพัฒนาธุรกิจการค้าด้วยนะคะซึ่งนุชมองว่ามันก็น่าจะยุ่งยากเนาะสำหรับเจ้าของธุรกิจนะคะ
ครับ อืม อืมอืม
ส่วนตัวนุชมองว่าถ้าสมมติว่าจะทำบัญชีแบบเป็นการภายในหรือว่าแบบจะมีความรู้บัญชีเพื่อคอยเช็คนักบัญชีอะไรแบบเนี้ยน่าจะง่ายกว่าการที่แบบไปเรียนบัญชีสายตรงมาเลย
คือถ้าจะเป็นเจ้าของธุรกิจไม่จำเป็นถึงขั้นต้องแบบฉันอยากทำบัญชีเองงั้นฉันไปเรียนบัญชี4ปีจบปริญญาตรีอันนี้ดูจริงจังไป
อืม อืม ใช่ ใช่
เราสามารถใช้ความรู้หรือใช้ความรู้เบื้องต้นหรือความเข้าใจในการอ่านงบการเงินหรืออะไรต่างๆที่เป็นข้อมูลเพื่อตรวจสอบนักบัญชีได้หรือว่าเช็ครายละเอียดของนักบัญชีได้
อืม ใช่ ถูกต้อง
ฮะอันนี้คือสิ่งที่ทำได้ดังนั้นแปลแต่ถ้าอยากทำจริงๆสมมุติเราลืมพูดถึงธุรกิจหนึ่งไปที่พี่ว่าน่าสนใจคือบางคนบอกฉันเพิ่งเริ่มทำธุรกิจ
ค่ะ อืม
ยังไม่ได้คิดจะจดบริษัทจดห้างหุ้นส่วน
ค่ะ
ทำบัญชีเองได้ไหม
ทำเองได้
อันนี้ทำได้นะ
ทำได้เลย
เออใช่
100%ไม่ต้องแบบไปจ้างนักบัญชีทำ
ครับ
สำหรับการทำบัญชีส่วนตัวธุรกิจแบบที่เป็นบุคคลธรรมดา
บัญชีรายรับรายจ่าย
ใช
ของธุรกิจที่เป็นบุคคลธรรมดาสามารถทำเองได้แต่เน้นอีกทีว่ากลุ่มที่ต้องจ้างนักบัญชีก็คือกลุ่มที่เขาจดเป็นธุรกิจจริงจังไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างหุ้นส่วน
่ ใช่ ถูกต้อง
อันนี้จำเป็นต้องมีนักบัญชีนะครับดังนั้นยังทำได้อยู่แต่เพียงแต่ว่ากลุ่มที่เป็นบริษัทห้างหุ้นส่วนเมื่อกี้เนี่ยเราพอเราจ้างนักบัญชีแล้วมันจำเป็นไหมที่เราต้องรู้บัญชีครับนุช
อืม รู้ว่าจำเป็นนะคะเพราะว่าเราจะต้องรู้เบื้องต้นนะคะอย่างน้อย1คุยกับนักบัญชีรู้เรื่อง 2อ่านข้อมูลที่นักบัญชีทำมารู้เรื่องนะคะ
อืม ครับ อืม ฮะ
ก็อันเนี้ยสามารถช่วยให้เราในการตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับธุรกิจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ครับ แต่หลายคนก็จะบอกแบบนี้ว่าอันนี้พูดกันจากใจคือเจ้าของธุรกิจหลายคนบอกรู้แหละว่าต้องจ้างนักบัญชีก็แค่จ้างมาแล้วทำได้ไหมเพราะว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ใช้อะไรอยู่ดี
อืม อืม
ถ้าพูดกันในมุมประเด็นภาษีก็จะบอกว่าสุดท้ายก็ไอ้ที่ส่งทั้งหลายเนี่ยกรมพัฒน์สรรพากรอะไรก็ไม่ได้ของจริงอ่ะฉันไม่ได้สนใจหรอกก็นักบัญชีก็แค่ทำให้เสร็จแล้วส่งตามเวลาก็พอไม่ใช่เหรอ
<chuckles> อืม ใช่
มองยังไงใช่ใช่ด้วย
<laughs>
มองยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้
คือหลายคนคิดแบบนี้
เออ
แต่ถ้าส่วนตัวนุชอะถ้านุชเป็นเจ้าของธุรกิจอะนุชเสียดายตังค์
ครับ จ้างแล้วเหมือนจ้างมาทำของที่ไม่จริง
จ้างแล้ว ใช่แล้วเราเหมือนไม่ได้อะไรเลยอะไรประมาณเนี้ยเนาะหนูก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะทำบัญชีก็ทำให้มันจริงไปเลยแล้วเราได้ใช้ข้อมูลจากตรงนั้นน่ะเหมือนกับพี่หนอมเป็นคนสายตาสั้นหรือสายตายาวหนูถามกัน
เออ อือฮึอืมอืมอืม อืม สายตาสั้น
สายตาสั้น
แต่กำลังจะยาวแต่กำลังจะยาว ตอนนี้เริ่มเบลอเริ่มกำลังจะยาวแล้วครับครับ
ได้ ใช่คือปกติอะถ้าเราเป็นคนสายตาสั้นเราก็อยากจะมีแว่นเพื่อจะได้มองอะไรที่ชัดเจนขึ้นเวลาตัดสินใจว่าจะเอ้ยจะเดินข้ามหลุมตรงนี้ไหมอะเราจะได้ตัดสินใจได้แบบมั่นใจยิ่งขึ้นเนาะ
อืม อืม ครับ อืม อืม อืมอืม
นักบัญชีหรือข้อมูลทางบัญชีอะมันก็เหมือนแว่นสำหรับเจ้าของธุรกิจเนาะ
อืม อืมอืม
ถ้าสมมุติว่าเรามีแว่นที่ดีอะเราก็สามารถมองธุรกิจของเราได้ตามภาพความเป็นจริงแล้วก็ตัดสินใจอะไรได้แบบว่าเอ้ยชัดเจนตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยนึกว่ามันมีประโยชน์กับเรามากๆเลยนะ
ครับ คือนุชกำลังจะบอกว่าข้อมูลที่ถูกต้องอ่ะมันมีผลกับการตัดสินใจ
ใช่ถูกต้อง
ทีนี้ถ้าเมื่อกี้เราบอกว่าเราจ้างบัญชีโดยให้ทำไปงั้นๆให้มีส่ง
อืม อืม
เราเอาข้อมูลที่ไหนมาตัดสินใจ
ใช่
ถูกป่ะมันก็จะเหมือนคนที่ใส่แว่นไม่ตรงเส้นสายตายาวแต่ไปใส่แว่นสายตาสั้น
ใช่
หรือไม่ได้ใส่แว่นเลยเออ
ไม่ได้ใส่แว่นก็จะเบลอๆก็แบบโชคดีก็ไม่ล้มนะแต่ถ้าโชคร้ายล้มแล้วเจ็บตัวก็โทษใครไม่ได้อืม
อืม จริงซึ่งถ้าพูดถึงในมุมต้องเช็คแล้วกันนะเจ้าของธุรกิจควรจะต้องรู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องบัญชีหรือต้องเช็คอะไรบ้างแบบคร่าวๆก็ได้นิดหน่อย
อืม ก็ลำดับแรกงบกำไรขาดทุนดูซิว่าเรา
อืม กำไรหรือเปล่า
มีกำไรหรือเปล่านะคะลำดับ2ก็คือว่าเราทำมาหาได้เนี่ยแล้วเรามีเงินสดเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันหรือเปล่าหนูว่าแค่2อย่างเนี้ยดูง่ายๆเท่านี้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไรรู้สึกว่าเอ้ย2อย่างเนี้ยไม่เพียงพออาจจะไปถึงดูว่าสินทรัพย์ของเรามีอะไรบ้างมันมากกว่าหนี้สินไหม
ครับ อืม อืม ครับ อืม ฮะ ครับ อืม
นะคะประมาณ
ง่ายๆคือถ้ายังมีกำไรยังมีเงินสดดีถือว่าโอเคแต่อันเนี้ยต้องกลับไปเน้นย้ำที่เราคุยกันเมื่อกี้ก็คือมันต้องเป็นข้อมูลที่ถูกต้องเนอะ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าข้อมูลไม่ถูกต้องก็จะมีปัญหา
ใช่
ทีนี้อันนี้ขอแทรกนิดนึงเป็นนอกประเด็นแต่พี่คิดว่าน่าจะสำคัญคือในมุมของภาษีเอง
ค่ะ
สมมุติว่าสรรพากรเข้า และสรรพากรรู้ว่างบไม่ถูก
อืม ค่ะ
สรรพากรมักจะประเมินจากข้อมูลที่สรรพากรมี ก็คือก็คิดขึ้นมาเองดุมๆแล้วพอประเมินปึ้งเข้าไปให้เจ้าของธุรกิจ
อืม อืมอืม ค่ะ
เขาก็ต้องจ่าย
อืม
ถูกปะ
ใช่
เพราะว่าเขาก็ไม่มีข้อมูลจะไปต่อสู้อันนี้หลายครั้งที่ธุรกิจเจอนะครับก็คือพอมันทำบัญชีไม่ถูกต้องใช้คำนี้เลยแล้วกันนะทำบัญชีไม่ถูกข้อมูลไม่จริง
ใช่ ใช่ค่ะ
สรรพากรประเมินอะไรมาคุณต้องจ่ายหมดเพราะคุณไม่สามารถไปพิสูจน์ได้ว่า
ใช่
ข้อมูลที่ถูกเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดคุณทำงบการเงินถูกต้องทำบัญชีถูกต้องมีนักบัญชีที่ดีอันนี้คือสิ่งที่เราจะไว้ในการไม่อยากใช้คำว่าต่อสู้นะไว้ในการพิสูจน์ว่าเราทำถูก
อืม พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้
พอได้จริงได้ว่าเราสามารถจะชี้แจงได้แล้วก็ถูกต้องแล้วมันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือของธุรกิจเรามากขึ้นด้วย
อืม ใช่เห็นด้วยมากๆเลยค่ะ
ถามนอกเรื่องอีก
ค่ะ
ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงไม่อยากทำบัญชีถูกต้อง
อืม
จากประสบการณ์ของนุช และพวกเรา
คือ
<laughs> ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำถูกต้อง
<laughs> เขาคิดว่าถ้าทำถูกต้องแล้วอาจจะต้องเสียภาษีเยอะนะ
อืม เออ
เออ
แล้วมันเสียเยอะจริงปะวะ
ซึ่งจริงๆพอทำถูกแล้วอาจจะไม่ได้เสียเยอะจริงๆก็ได้แต่เราไม่รู้ไง
คือ คือมันไม่รู้เพราะว่าพอไม่ทำถูก
พอ อืม
เขาเรียกพอทำไม่ถูกมันก็ไม่รู้ที่ถูกเป็นยังไง
ใช่เราไม่รู้ว่าที่ถูกเป็นไง
มันก็เทียบกันไม่ได้เพราะมันเป็นเหมือนทางเลือกว่าสมมติเราเลือกทำไม่ถูกแล้วเราก็ส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำที่ถูก
ใช่
ถูกไหมคือนอกจากว่าโอเคคุณตั้งใจมากๆเลยการทำบัญชีแบบ2ชุด
อืม
เทียบเลยว่าที่ถูกต้องกับที่ผิดอ่ะที่ผิดฉันส่งไปที่ถูกฉันดูแต่ไอ้ต้นทุนในการทำ2ชุดเนี่ย
อืม
มันแพงกว่าทำ อันเดียวให้ถูกหรือเปล่าก็ต้องมานั่งคิดกันอีกเหมือนกันนะอันนี้เป็นสิ่งที่อยากฝากไว้มากๆเลยครับอ่ะทีนี้ในฐานะนักบัญชีครับย้อนกลับมานิดนึงอยากถ้าบอกเจ้าของธุรกิจได้สักหน่อย
ใช่ ค่ะ
มันสำคัญไหมและควรจ้างนักบัญชียังไง
ก็ จริงๆนุว่าเจ้าของธุรกิจต้องรู้อยู่แล้วแหละว่าการทำบัญชีอะเป็นเรื่องสำคัญเพียงแต่ว่าจะรู้สึกว่ามันสำคัญมากพอไหมที่จะยอมเสียเงินสำหรับการจ้างนักบัญชีนะคะแต่ถ้าเรามีนักบัญชีดีๆนะคะหรือมีข้อมูลทางบัญชีที่ดีเนี่ยแน่นอนว่าเราสามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างในธุรกิจเนาะไม่ว่าจะตั้งราคานะคะ
อืม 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 อืม
กำหนดต้นทุนสินค้านะคะหรือว่า กำหนด budget อะไรบางอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้อย่างมั่นใจแล้วก็ น่าจะบริหารธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นนะคะก็ขอฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันค่ะ
ใช่ งั้นแปลว่าเราควรมองว่าจริงนักบัญชีมีหน้าที่ให้ข้อมูลเพื่อการตัดสินใจ
ถูกต้อง
แล้วถ้าได้นักบัญชีที่ดีเราก็จะมีข้อมูลตัดสินใจที่ดี
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือหลายคนคงสงสัยว่าแล้วจะหานักบัญชีที่ดีได้ที่ไหน
อืม
ซึ่งเราจะไม่บอกตอนนี้ฮะเราฝากติดตามตอนต่อไปครับฝากติดตามพวกเรา2คนใน Zero to Profit Season 4 ด้วยครับแล้วพบกันตอนต่อไปครับวันนี้เรา2คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ